พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูเป็นบุคลากรสำคัญในการพัฒนา และขับเคลื่อนระบบการศึกษาของชาติ และมีบทบาทในการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ครูยุคใหม่จึงต้องเป็นผู้อำนวยการในการเรียนรู้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนเข้าถึงศาสตร์สาขาต่างๆ เป็นผู้มีเป็นผู้ที่มีความรู้ครบถ้วน เป็นคนดีมีคุณธรรมและจริยธรรม พร้อมที่จะเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศรัฐบาล มีนโยบายในการเสริมสร้างและพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีมาตรฐานวิชาชีพในระดับสากล ตลอดจนนำเทคโนโลยี ซึ่งมีความก้าวหน้า และนวัตกรรมมาปรับใช้ในการจัดการศึกษาพัฒนาบุคลากร และจัดทำแผนการศึกษาเพื่อพัฒนาเยาวชนในทุกช่วงวัย ให้เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณค่าและมีศักยภาพสูง ดังนั้นอนาคตของชาติจึงอยู่ที่การศึกษาและการศึกษาที่มีคุณภาพย่อมเกิดจากครูที่มีคุณภาพด้วย วันครูปีนี้ผมได้มอบคำขวัญว่า ศิษย์ดี ครูดี มีอนาคต เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของครูในยุคชีวิตวิถีใหม่ ที่ต้องมีการปรับรูปแบบการเรียนการสอน และสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ให้พร้อมให้ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ครูยังต้องเป็นบุคลากรตัวอย่าง ในการประพฤติตนอย่างมีคุณธรรมและจริยธรรม เป็นที่ยกย่องเชิดชูของผู้คนในสังคม และเป็นต้นแบบที่ดีให้แก่ศิษย์ได้ดำเนินรอยตามเพื่อเป็นคนเก่ง คนดี มีความทันสมัย มีคุณธรรมประจำใจ และเป็นอนาคตของชาติ เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมขอส่งความปรารถนาดีและกำลังใจ มายังท่านอาจารย์ ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกคน พร้อมทั้งขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งเดชะพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็ง และสำเร็จผลในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการโดยทั่วกัน ลงนามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี
กราบขอบคุณท่านประธานในพิธี นายบุญเต็มกัลยาพานิชนายอำเภอบ้านกรวดค่ะ ในลำดับต่อไป จะเป็นพิธีการมอบรางวัลเชิดชูเกียรติข้าราชการครู